วิจารณ์ พลฤทธิ์ ยกที่หนึ่งครับ วิจารณ์เป็นมวยถนัดซ้ายนะครับ กาดขวาออก อันโตนิอุสเป็นมวยถนัดขวากาดซ้ายออกหมัดชนกันครับ ยังวนได้ดีครับอันโตนิอุส วนหนีหมัดซ้ายของวิจารณ์ทำสุขครับ บอกให้ชกกันหน่อย เพิ่งจะเริ่มไปได้แค่สิบห้าวินาทีครับกรรมการไม่ไม่ให้ดูเชิงกันเลยทักทายเลยครับ วิจารณ์บอกทักทายเลยก็ได้ ต่อยซ้ายตรงมาครับวิจารณ์ รูปร่างพอๆกันแล้วครับ ระมัดระวังตัวกันพอสมควรนะครับในช่วงนาทีแรกของการชก โอ้ยปล่อยซ้ายเข้าครับวิจารณ์ ปล่อยซ้ายเข้าเต็มหน้าของ